หนึ่ง สองสาม
อุ้ยมันร้อนมากอ่ะ
ร้อนดิ
มันเผ็ดปะสวัสดีครับวันนี้เจ๊ก็จะ มากิน
มาม่าหม้อไฟ
มาม่าหม้อไฟ
โดยที่
ไว้ที่ไข่กระทะไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใช้ ไฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เรามาแกะกันเลยดีไหม
ดีมาก
แกะเลย เขาก็จะมีนะคะคู่มือมาให้นะคะ
นี่
นี่
จะแกะเองได้
วิธีทำนะคะมีอะไรบ้างแกะออกมา นี่ทำอะไรคะ
เปล่า
ไม่อ๋อตะเกียบเอาขึ้นมา นี่เป็นตะเกียบนะคะ
นี่มันต้องใช้ยังไงอ่ะ
แม่ถือ เดี๋ยวแม่ช่วย แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยอันนี้สำหรับต่อลูกตะเกียบมาต่อ แบบนี้อันไหนถืออันนึงทำตามหม่าม้านะ ต่อไปแบบนี้ เขาจะมีล็อกของเขา
ยักษ์
โอเค ได้แล้วตะเกียบ
เด็กทำไม่ได้
มันแข็งมากเลยหม่าม้าช่วย มันจะมีล็อกของมันพอดีเลยได้แล้วตะเกียบ2อัน นี่
นะ
พร้อมยัง
มันต้องสวัสดีเหรอ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เราก็จะมาทำตัวชั้นบนนี้ก่อนนะเราก็จะมาแกะ ของกินลงไปก่อนแม่ว่าน่าจะเป็นต้องใส่เส้นบะหมี่ก่อนไหม
ในเช่นบะหมี่เหรอ
เส้นบะหมี่อยู่ไหนอันนี้น่าจะเส้นบะหมี่เดี๋ยวลองตักให้ดูนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะเด็กๆ
ใช่ลืมไปทำตามกันนะ
อ๋อจริงๆด้วย เป็นวุ้นเส้น
เส้นอะไรอ่ะ
มันเป็นวุ้นเส้นแบบนี้
โห
ต่อไปอันต่อไป
ไหนขอดูกล่องนี้ว่ามันเป็นวุ้นเส้นปะ
หน้าซองเหรอ ใช่ หน้าซองเป็นแบบนี้เอาวางไว้ตรงนี้เลยลูก
มันคัน อะไรอ่ะ เฮ้ย
หมดแล้ว
หมูเหรอ
หมูหอมอ่ะ ไก่เหรอ เทเลยเทเลย
เฮ้ย เห็นในรูปภาพว่ามันต้องเวียนนี้มามันคือนี้ในรูปภาพ
มันคือไก่ทอดเหรอ
นี่มันคือนี้
อ๋อค่ะ อันต่อไป อันนี้เป็นผักใส่ผักลงไปเลยผักดองเจ้านายมาดูดิ
ฮะ เฮ้ยผักดอง เขาบอกว่าต้องหั่นก่อน
โอ้มีข้าวโพดด้วย
ไม่มาเขาบอกว่าต้องหั่นก่อน
เหรอคะเขาไม่ต้องหั่นก็ได้เนาะ
ไม่ใช่ซะด้วยใจลืม
โอ้โห
มาถึงขั้นตอน
มันน่ากินมีรากบัวมีข้าวโพดมีแครอท มีอะไรอีกอ่ะ โหมันน่ากินมากอ่ะ
หูกินเลยได้ปะ
ยังนี่เส้นยังไม่สุกเลยแต่แม่เอาเนื้อสัตว์ไว้ข้างบนให้นะ
อันนี้ขอกินเลยนะ ขอกินคำหนึ่ง
โอเคนะ
เดี๋ยวนะ เห็นปะ
ให้มันร้อนๆก่อนอ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็มาเท อุ้ยยังไม่หมดอันนี้น่าจะใส่ทีหลังเดี๋ยวใส่ทีหลังอันนี้น่าเป็นน้ำซอสใส่น้ำซอสก่อน
อันนี้คืออะไร
เขามีคู่มือบอกเขาเจ้านาย
นี่กินไม่ได้ใช่ปะ
เขามีคู่มือบอกเหรอว่าใส่อะไรก่อนหลังมีไหม
มันคืออะไรเช็ดปากเหรอ
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ว้า
น้ำซอส ใส่ลงไปเลยเอานายเทเอง
อันนี้มันเหมือนน้ำมากกว่า
ซอสแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำลงไป เทน้ำ ไม่เดี๋ยวเราเทน้ำทีหลังไม่ใช่เราต้องใส่อันนี้ก่อน นี่เราต้องเอานี้ตัวนี้วางแล้วก็ใส่ห่อนี้ลงไป
มันกินไม่ได้นะ
ตัวนี้กินไม่ได้นะอันตรายนะคะ
มันคือไฟเหรอ
ใส่ลงไป
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ใส่ทีหลัง
ขนมเหรอ
นี่ใส่ลงไปแบบนี้แล้วนะ ต่อไปเรามาเทน้ำลงไปเนาะ
เราเดี๋ยวจากนั้นเราก็เทน้ำ
เทน้ำ พร้อมยัง
ว้าวอุ้ย
เทน้ำลงไปถึง
เซนติเมตร ปะ
พอละ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ
น้ำมันร้อนยัง น้ำร้อนยัง
มันพองขึ้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ใส่ถึงขีดที่เขาบอกนะคะ แล้วเราก็ วางตัวนี้ลงไป
มันร้อน
แล้วเราก็ใส่น้ำ เติมน้ำลงไป ใส่เยอะไหมใส่ถึงขีดที่เขาบอกเหมือนกัน
มันเผ็ดปะ
อุ้ยมันมาแล้วว่าเสียงอ่ะ
มันเผ็ด
อุ้ยควันมาแล้ว
เฮ้ยบิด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 
เดี๋ยวแม่ใส่ไข่ก่อนใส่ไข่ก่อนอุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยมันร้อนมาก จะได้รีบปิดฝาเร็ว อุ้ยมันร้อนอ่ะ
อุ่นปะ
อุ้ยผิดด้าน ปิดไม่เข้า อุ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอ
ดูควันออกมาดิ
ต้องหาอะไรมาเย็นๆใช่ปะ
ดูควันดิ อุ้ยร้อนมากอ่ะแต่ลองจับตรงนี้ดิ โอ้ยตรงนี้ร้อนจี่เลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยร้อนจี่เลยอ่ะ
อย่าจับดิ
ดูควันดิควันดิ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยแต่ไม่มีดูระบายอากาศร้อนปะ
โอ้ร้อนมากเราเอามือมาโดนดิ
ไม่
ไม่ร้อนแบบอย่างนั้นแต่มันก็ร้อนรู้สึกว่ามีไอร้อนออกมา ลองดิ
ไม่เอาไม่อะ
ไม่เอา นั่งรอก่อน เขาบอกว่ารอ15 นาทีนะคะ จับเวลายังไงเดี๋ยวเราจับเวลาก่อนเนาะ15 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ยดูดิมันเริ่มมาแล้วเจ้านายหนึ่งสองสาม
ช่วยช่วยช่วย อุ้ยมันร้อนเปล่าอ่ะ
ร้อนดิ
มันเผ็ดปะ
อุ้ยไข่สุกแล้วว่ะ
มันเผ็ดหรือเปล่า
อุ้ยมันน่ากินจังเลยอ่ะเจ้านาย
เผ็ดปะเนี้ย มันเผ็ดปะ
ดูไข่ดิไข่สุกแล้วร้อนร้อน
ขอร้องบ้างดี
เดี๋ยวแม่ขอคีบขึ้นมาแป๊บนึง
ใจร้อน อุ้ยเส้นมันโคตรนึบอะ เส้นมันนึบมากเลยอะ โอ้ยน่ากินเหมือนรูปแบบเลยกันเลยครับ
ไม่โอเค ผมมันร้อนนะเจ้านาย
มันร้อนอ่ะ
แครอทมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอ่ะ อุ้ย ไข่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  เอาไข่ด้วยไข่ด้วยไข่ด้วยอุ้ยร้อนอ่ะ
ร้อน อุ้ยไข่โคตรโบ๊ะอ่ะ
อุ้ยไข่กำลังดีเลยอ่ะ
มันต้องใช้ค้อนอ่ะ
ดูไข่ดิ ไข่แบบ
ขอลองกินหน่อยนะ
มันสุกไม่มากมันกำลังดีอ่ะลองเลยลองเลยครับ
มันร้อนอ่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย อร่อยสำหรับคนที่อร่อยแบบนี้ก็
ก็ใส่ได้นะ
หาลองไปซื้อตามที่อีโมติ
ไม่ใช่อันนี้ของไฮตี้เหลา ซื้อมาจากในเว็บ แครอทเป็นไงบ้าง
โอ้ย
เส้นนุ่มไหมคะ ไก่อร่อยไหม แม่ตักเติมมาอีก เห็ดนะ เห็ดอร่อยไหม
อร่อยไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยอร่อย แครอทไหม
มากเลย
เห็ดหูหนูเขาอร่อยอ่ะ มันกรอบอ่ะ เอาอีกไหมนาย เอาชามมา
น่ารักเนี่ย
อิ่มแล้วเหรอ
นี่ก็อิ่มแล้วครับ
มากินรากบัวดีกว่า
รากบัวคือไง
อันนี้ลองไหม
ลอง
มาอันใหญ่
<laughs> ไม่เคยกินอ่ะ
อร่อยอ่ะกรอบอ่ะ เช็ดปากเลย ไม่เอาน้ำให้ ช้อนตัก อีกเนี้ย
สำหรับวันนี้แจ็คก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ